สวัสดีครับ วันนี้รีวิวหนังเรื่อง มนุษย์หมาป่า วันนี้อาจจะมี spoil เล็กน้อยนะครับ ผมว่าถึงมี spoil มันก็ไม่เสียหายกับหนัง เพราะว่า เรื่องนี้มนุษย์หมาป่าเราก็รู้อยู่แล้วว่า มันเกิดจากคนมนุษย์เป็นหมาป่าใช่ไหมครับ ดูหนังเรื่องนี้ คนดู ก็ประมาณหนึ่งไม่เยอะมาก นะ แล้ว พอดูจบเนี่ยรู้สึกได้เลยว่าโอ้โห หนังมนุษย์หมาป่าเขาสร้างมาไม่รู้กี่รอบ ล่าสุดประมาณปี 2010 หรือเปล่า ที่ อะไรอะ เป็นหมาป่าชื่ออะไรไม่รู้นะ เดลโตโร่อะไรอะ ที่เป็นแสดงเป็นหมาป่าอันนั้นเป็นแบบย้อนยุค นะขึงขังมีการมีฉากอลังการงานสร้าง ก่อนหน้านั้นมีคน มนุษย์หมาป่าแบบโดนกัดแล้วค่อยเปลี่ยนร่างแล้วก็ไปหากัดคน ผมนึกว่าเอ๊ะมนุษย์หมาป่ามันก็จะน่าจะเหมือนเดิมไหม เจอแสงจันทร์เจอกระสุนเงิน น่าจะเหมือนเดิม แต่ผิดถนัดเลยพี่น้อง เรื่องนี้เป็นอะไรที่ มีรสชาติแปลกใหม่ รู้สึกว่ามันเฮ้ยมันหนังมันทำออกมาในแบบอื่นก็ได้นี่หว่า นะ และมนุษย์หมาป่าเรื่องนี้ ไม่ต้องใช้กระสุนเงิน ไม่เกี่ยวกับพระจันทร์เต็มดวง นะครับ แต่เรื่องนี้มันเกี่ยวกับเชื้อโรค เชื้อไวรัส ในป่า แห่งหนึ่ง นะ รู้สึกว่า เปิดเรื่องมาเนี่ย แต่ตัวเอก เนี่ยคือพระเอก ยังเป็นเด็กอยู่เลย ก็กับพ่อเข้าป่า นะ ซึ่งในป่าเนี่ยมันมีตำนานอยู่แล้วว่า มันมีอะไรบางอย่างอยู่ในนี้ ตอนนั้นเขาก็ทำแค่พูดว่าอะไรบางอย่าง พ่อเขาเข้าป่าประจำ และเคี่ยวเข็นลูก ให้ฝึกในป่าเนี่ยแบบ เคี่ยวหนัก นะเพื่อให้เอาตัวรอดอยู่ในป่านี้ให้ได้ และวันที่พระเอกไปวันนั้น ก็เจอไอ้ตัวนี้ นะครับ พระเอกเนี่ย ยังด้วยความเป็นเด็กแยกตัวออกมา เพื่อจะได้เล็งกวางที่เห็นให้ชัดๆแต่ขณะที่แพลนกล้อง ใน กล้องที่มันคัดปืนไว้ แพลนไปแล้วเจอมนุษย์คนหนึ่งยืนอยู่ตกใจ มองมาอีกทีหายไปแล้ว นะ แล้วพ่อเขาก็มากระชากออกมา แล้วก็รีบขึ้นไปที่เขาเรียกว่าห้าง นะแต่ห้างขัดห้างใน ของหนังฝรั่งนี่โอ้โหเป็นบ้านชัดๆเลยเป็นบ้านไม้ นะบ้านต้นไม้ชัดๆเลย อย่างดีด้วยห้างเขา ไม่เหมือนห้างของเรานะครับ ห้างของเขามีคอกมีอะไรปิดประตูมีอะไรเพียงแต่ มีหลังคา นะเพียงแต่มันจะให้มองเห็นข้างล่าง นะโล่งๆข้างล่าง ข้างโล่งประมาณระดับอกนะครับถ้ายืนนี่ก็จะ เห็นข้างล่างถ้านั่งลงก็จะหลบได้ ขณะที่กำลัง ว่าลูกต่อว่าลูกอยู่นั้น ได้ยินเสียง วุบไปวุบมานะมนุษย์หมาป่ามาแล้วเราคิดนะ พ่อเขาก็รีบเอาให้ลูกเขาขึ้นไปที่ต้นไม้ เราคิดว่ามันจะต้อง เกิดศึกแน่นอน นะแล้วพ่อก็รีบวิ่งตามแล้วก็ ขึ้นไปในห้างแล้วปิดประตูไว้ จ่อปืนไว้ นะครับ รอมันโผล่ขึ้นมาจะยิงทันที บรรยากาศตอนนี้นี่กดดันมากเลยแล้วก็แช่กล้องไว้ และเห็นได้ชัดว่ามันมีอะไรบางอย่างขึ้นมาแล้วมีควันใช้ควันกลิ่นอายตัว นะแบบบางๆนะแทบจะมองไม่เห็นนะแต่รู้สึกได้ว่ามันมี แล้วก็ ไม่มาเฉยเลย หายไป โอ้โหเราก็เลยไม่เห็นเลยว่าเป็นยังไง มันหมาป่าไม่เปิดเผยตัว เห็นแค่เงาไกลๆจากกล้อง ของพระเอก แล้วเขาก็ กลับบ้าน นะกลับบ้านแล้ว คืนนั้น พระเอกก็นอนไม่หลับ นะยังขนาดยังเด็กๆอยู่นะก็ได้ยินเสียงพ่อใช้วิทยุสื่อสาร นะวิทยุสื่อสารรุ่นเก่าๆนะ ก็ลงมาดู ปรากฏว่าได้ยินพ่อบอกว่า มันกลับมาแล้ว เราต้องไปล่ามัน นะแต่เพื่อนบอกว่าแล้วทำไมเองต้องขึ้นไปด้วย แต่ทำไมต้องเอาตัวขึ้นไปเสี่ยงอันตรายอย่างนั้นด้วย มันบอกว่า ไอ้มนุษย์หมาป่าตัวเนี้ย มัน มีแผนการที่จะ ฆ่าลูกของเขา เขาจึงจำเป็นจะต้อง ไปจัดการมัน นะ เราก็ไม่รู้ว่าทำไมมันมีแผนการที่จะฆ่าลูกมัน มันต้องปกป้องลูก เพราะนั้นมันจะต้องไปจัดการ ไอ้มนุษย์หมาป่าตรงนี้ให้ได้ นะไอ้พระเอกได้ยิน ก็สะดุ้ง เพราะว่าเฮ้ยมันจะฆ่ากูเลยอะไรเงี้ยเป็นเด็กนะ ก็ถอยหลัง ก็เหยียบของดังเกล้งกลาง พ่อก็หันกลับมานะ เสร็จแล้วมันก็ตัดไปเลย30 ปีต่อมา พระเอกมีลูกมีเมีย นะพระเอกนี่เป็นนักเขียน ซึ่งไม่มีไอเดีย ตอนนั้นไม่มีไอเดียจะเขียนอะไรแล้ว เมียเนี่ยเป็นนักข่าว ซึ่งนักข่าวที่ในหนังสือพิมพ์ที่กำลังแย่ๆพูดง่าย ไม่มีงานที่โดดเด่น ก็ครอบครัวก็เริ่ม ทะเลาะกัน แต่ว่ามีลูกคนหนึ่ง ซึ่งพระเอกนี่ดูแลลูกดีมาก จะใช้ไม่ใช้วิธีเหมือนพ่อที่แบบเคี่ยวเข็นให้เอาตัวรอด แต่ใช้วิธีแบบ พะเนาพะนอ แต่บางครั้งก็ ถ้าลูกไม่เชื่อฟังก็ มีวูบขึ้นมา เหมือนอารมณ์เหมือนพ่อมาถ่ายทอดมาหาเขา นะครับแต่เขาใช้วิธีแบบ ลูกเป็นคนทายใจเก่ง ลองทายสิพ่อกำลังคิดอะไรอะไรเงี้ย เขาใช้วิธีนี้ตลอดแล้วลูกเขาก็บอกว่าพ่อกำลังบอกว่า พ่อรักหนูมากที่สุด ซึ่งถามหลายครั้งมากแล้วก็ตอบอย่างนี้ก็ถูกต้อง มันเป็นแผนการที่จะให้เขารู้นะ ว่าพ่อเขาเนี่ยว่าลูกอ่านใจคนเก่ง อะไรเงี้ย แต่ว่าสถานการณ์ในครอบครัวก็คือมีแต่พ่อลูกสนิทกัน แม่ ก็รู้สึกน้อยใจตะขิดตะขวงใจลูกไม่มา อะไรอะ ไม่มาสนิทสนมกับตัวเอง ก็เลยต้อง คล้ายๆว่ามีปัญหา นะ กลับบ้านก็ทะเลาะกัน พอ วันหนึ่ง นะพระเอกได้รับจดหมายจากพ่อ จากบ้านเก่าบอกว่า ตอนนี้ พ่อไม่อยู่แล้ว พ่อเข้าไปในป่าแล้วหายไป นะ คล้ายๆว่าส่งจดหมายมาก่อนที่จะเข้าป่า นะแล้วก็ทิ้งมรดกเอาไว้ให้ไปรับ พระเอกก็เลยชวน เมียลูกไป นะตอนนั้นอยู่บ้านก็ไม่ได้ทำอะไร สถานการณ์งานก็ไม่ดีไปดูเผื่อจะตั้งรกรากอยู่นั่นเผื่อจะมีไอเดียเขียนนิยายเผื่อจะมีเป็นนักเขียนอะไรนักข่าวเผื่อจะไปทำข่าวอะไรดีๆแถวนั้น นะมีไอเดีย นางเอกก็โอเคไปเขาเรียกว่า ผ่อนคลายหน่อย ไปถึงเนี่ย พ่อเขากำชับไว้นะว่ากลางคืนเนี่ย ห้ามมาในป่าเนี่ย ชนพื้นเมืองจะรู้เลยว่าป่าเนี่ยถ้ากลางคืนห้ามใครออกมา แต่ว่าพวกนี้ไปถึงตอนหัวค่ำ กำลังจะมืด ไปถึงกะจะไปบ้าน ปรากฏว่ารั้วบ้าน ปิดไว้ เข้าไม่ได้ ไปทำไงอะ รั้วทางที่ไปบ้านตัวเองอ่ะมันไปไม่ได้ ก็เอาแล้วปิดหรือเปล่าแล้วสัญญาณโทรศัพท์ก็ไม่มีโอ้โหเข้าแก๊ปหนังสยองเลย แต่พอมองไป เจอตรงที่ขัดห้าง นะขัดห้าง อันนี้เรื่องประเด็นห้างเนี่ยไม่รู้ว่าผมคิดถูกหรือผิดนะ ก็ มันมีขัดแย้งอยู่ตรงนี้ มองไปที่ห้าง เห็นมีคนยืนอยู่เราก็นึกว่าเฮ้ยมนุษย์หมาป่าแน่เลย แต่ว่ามันยืนไม่ไปไหนมนุษย์หมาป่ามันเห็นแป๊บมันก็จะไปแต่คนนี้ไม่ไป มองอีกทีเอ้าเป็นคนจริงๆก็เลยไอ้คนคนนั้นก็เดินลงมา หาเขา ปรากฏว่า รู้จักกับพระเอกเป็นเพื่อนสมัยเด็ก แต่พระเอกออกไปจากหมู่บ้านนี้อันนี้ก็ล่าสัตว์ต่อไป บอกว่าพ่อพระเอกหายไปตั้งนานแล้ว ทำไมเพิ่งกลับมาเขาบอกเขาเพิ่งได้รับจดหมายแสดงว่าพ่อเขา คือให้ไปรษณีย์ส่งไปทีหลัง นะครับ ก็เลยปิดบ้านเอาไว้แล้ว นะ แต่ว่าทางเข้าไม่ได้เดี๋ยวจะพาไปมันจะเข้าอีกทางหนึ่งที่เป็นถนน นะ ไอ้เมียกับลูกก็ระแวงไอ้คนนี้อย่าให้ขึ้นรถอะไรอย่างเงี้ยแต่พระเอกบอกว่าไม่เป็นไรเพื่อนกัน ก็ขึ้นมาในรถ ขับรถไปอีกเส้นทางหนึ่งไกลเลยแหละไปเรื่อยๆขับรถคุยกันไปเรื่อยๆ แล้วอยู่ๆ ก็มี ไอ้ตัวนั้นน่ะโผล่มายืนจังก้าเลย หัวนี่ดำๆเราก็มองไม่เห็นเราก็เป็นอะไร มาขวางทาง นะแต่ว่ายืนสองขาพระเอกก็เลี้ยวรถปึ๊บ ตกผา ตกขอบถนนมันก็ไม่เชิงผาแล้วมีต้นไม้ขวาง คล้ายๆเป็นเนินแบบสูงๆเลย รถก็พลิกกลิ้ง เอาไม่กลิ้งสิพุ่งดิ่งลง ชนต้นไม้ตูม พลิกตะแคง และทำไงต้นไม้ก็หักต้นไม้ที่หักอ่ะมันรองรับรถเอาไว้ นะมันทำให้ไม่ตกลงไปกระแทกพื้น มันก็อยู่ตะแคงทีนี้ทุกคน ก็ให้ลูกกับเมียปีนขึ้นไป ไอ้ตัวนี้มาทีนี้ เสียงมัน มาก่อนเลย ไอ้เพื่อนมันที่ อยู่ใกล้ประตู ได้ยินกลัวเปิดประตูออก ตกสิ ก็บ้านมันอยู่แขวนอยู่บนต้นไม้รถอยู่ต้นไม้ ตกลงไป เสร็จ นะครับ ไอ้พวกนี้ตอนที่มันกำลังลากไอ้เพื่อนมันไป พวกนี้ก็ลงจากรถแล้ววิ่ง ปรากฏว่ามาใกล้จะถึงบ้านแล้วแป๊บเดียวถึงบ้าน รีบเข้ามาแล้วก็รีบตามมา เข้าไปในบ้าน นะ ขณะที่เป็นจู่โจมลืมไปขณะที่จู่โจมตอนอยู่ในรถอ่ะ ไอ้หลังจู่โจมพระเอก กำลังหมุน เขาเรียกว่าหมุนกระจกปิดประตูหมุนกระจกเนี่ย ไอ้ตัวนี้มันกระแทกเข้ามา ปรากฏว่าเหมือนกระจกเนี่ย บาดแขนมัน บาดเจ็บด้วยพระเอก ก็กลับบ้าน ไปถึงบ้าน ก็ ทำการเช็คเครื่องปั่นไฟโน่นนี่นั่น เช็ควิทยุ สื่อสารเพื่อที่โทรหา นะเพราะว่าโทรศัพท์ไม่มีคลื่นต้องใช้วิทยุแบบ รุ่นเก่า ก็ได้นะ ติดต่อได้แต่ไม่มีใครตอบมันมืดแล้วนะ ไอ้ตัวนั้นก็เดินวนรอบทีนี้ นะพระเอกก็ปิดประตูแล้วก็หาอะไรมาขวางไว้ หาตู้เสื้อผ้ามาขวางประตูไว้ แต่ในขณะ ที่กำลังป้องกันอยู่นั้นพระเอกรู้สึกได้ว่าตัวเองเปลี่ยนไป นะ พระเอกรู้สึกว่าเอ๊ะ ทำไมหูเขาดีขึ้น ดียังไง เขาได้ยินแม้แต่เสียง คือได้ยินไกลๆอ่ะเสียง มนุษย์หมาป่าเสียงที่เดินรอบบ้านมันได้ยินเสียงหายใจของมัน เฮ้ยหูเขาดีขนาดนี้ และได้ยินเสียง อะไรแมงมุมยักษ์แมงมุมใหญ่ เรียกว่าบ้านผมเรียกบึ้งนะ ตัวใหญ่ๆนะ ที่มันไต่อยู่ตามหลังคาดังตึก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  โอ้เสียงแมงมุมยังได้ยิน นะ ผ่านไปเวลาผ่านไปเรื่อยๆลูกเมียนอนหลับ เขารู้สึกว่า เขาพูดไม่ได้ จะพูดอะไรก็ไม่ได้ ไอ้นี่ก็จู่โจมต่อนะครับ ดังวนรอบบ้าน เขาก็ หาไม้หาอะไรมาตอกตะปูขวางประตูไว้ไม่ให้มันเข้ามาได้ ปรากฏว่ามือเขา ใช้ไม่ได้ คล้ายๆว่ามันกำไม่ได้ กำค้อนเนี่ยกำค้อนจับตะปูไม่ได้เลย เหมือนมือเขามันจะยืด แล้วฟันก็หลุดออก นะ หลุดออกมา และแผลที่เขาเป็น เลือดไหลออกมา เมียก็พันผ้าให้ นะ แต่แผลมันไม่ใช่แผลกระจกมันเหมือนแผลรอยข่วน ทีนี้เราก็รู้ว่าเฮ้ยพระเอก โดนมนุษย์หมาป่าข่วน เตรียมตัวเป็นมนุษย์หมาป่าแล้วตอนนี้ รอแค่ว่าจะถึงเวลาไหน นะ มันก็ค่อยๆเปลี่ยนแปลงตัวมันไป เป็น ค่อยๆเปลี่ยนทีละนิดนะหนังเรื่องนี้ใช้เวลา คืนเดียวนะครับ เนี่ยหลังจากเนี้ยระทึกแล้วทีเนี้ย ระทึกกับการเปลี่ยนแปลงของพระเอก มันมีฉากที่ พอมันเริ่มพูดไม่ได้ มันเริ่มเขียนได้แต่มันจับปากกาไม่ได้ นะก็เริ่มเขียนบอกแบบเขียนใจๆนะเขียนแบบแย่ๆแต่ก็เริ่มพอได้ นะ แล้ว มันเริ่มอะไรกัน ตา มองเห็นเนี่ยมองเห็น สิ่งรอบข้างนี่ชัดเจนขึ้น แม้แต่มืดสนิทไม่ต้องมีไฟมันเห็นอย่างกับสว่างเป็นกลางวัน แต่ว่าตาของมนุษย์ที่มันเห็นตาของลูกของเมียนี่ ใสๆเหมือนกับ เวลาเราส่องไฟเห็น หมาแมวอ่ะมันเป็นอย่างนั้น ตามันจะออกอย่างนั้นเลยแล้วก็ฟังเสียง ลูกเมียพูดไม่รู้เรื่องเลย นะ เราเห็นความเปลี่ยนแปลงตรงนี้ นี่คือกลิ่นใหม่ แล้ว ก็หาวิธี ไอ้เมียก็หาวิธีที่จะส่งแฟนสามีไปรักษา เพราะว่ารู้สึกว่าป่วยหนักแล้ว ก็คิดว่าป่วยนะ แต่ว่า พอออกไปก็สตาร์ทรถได้ นะสตาร์ทรถเก่าๆของพ่อนะ เอาแบตเตอรี่เอาอะไรไปต่อ ไอ้ตัวนั้นก็มาบุกจู่โจม นะก็เลยเข้าไปในบ้านใหม่ นะแล้ว ไอ้พ่อมันเนี่ยเริ่มเป็นหมาป่าแล้วไง เริ่มมีพลังมีอะไรความเร็ว เริ่มคลานเหมือนหมา ก็เลยบอกให้ลูกเมียเข้าบ้านก่อน บอกแบบใช้สัญญาณมือนะเพราะเขาพูดไม่ได้แล้ว ลูกเมียก็เข้าบ้านแล้วก็ มันก็ไปสู้กับหมาป่าแน่นอนว่ามันสู้ไม่ได้ นะ มันเหมือนกับว่า มาหนีมาน่ะแต่ เรารู้สึกได้ว่ามันกัดนิ้วของไอ้ตัวนั้น พอมาถึงปุ๊บมันมีการเปลี่ยนแปลงทางร่างกาย อย่างใหญ่หลวงเหมือนกับจะทำร้าย ภรรยาตัวเอง จะทำร้ายลูกเมีย แต่ว่าเหมือนกับคิดได้ก่อน นะพอคิดได้ปุ๊บหยุดทัน ทีนี้ก็ไปปกป้องลูกเมีย ไอ้ตัวนั้นเข้ามาในบ้านได้เลยทีนี้พลังมันเยอะเพราะประตูปิดแล้วมันไม่มีอะไรขวางแล้วไงแค่ปิดประตูเฉยๆมันพังบ้านเข้ามาเลย ก็ต่อสู้กัน นะ ต่อสู้กัน แน่นอนว่าพระเอกกับเมียร่วมมือกันขณะที่มันกำลังสู้นางเอก เมียนี่ก็เอามีดแทงมัน แทงไอ้ตัวนั้นน่ะ สักพักหนึ่งขณะที่นางเอกแทงแล้วไอ้นี่ก็เสียหลัก พระเอกกัดคอเลย ตายไอ้ตัวนั้นตาย พอตายไปแล้วเราถึงรู้ว่าเฮ้ย มันหน้ามันจะค่อยๆเปลี่ยนไปทีละนิด แขนอะไรมันก็จะค่อยๆหายขนหาย รู้ว่าเฮ้ยไอ้นี่มัน เป็นคนที่พระเอกคุ้นเคยที่สุดก็คือพ่อเขา นะ ไม่เข้าใจว่าเปลี่ยน เป็นพ่อแล้วทำไมต้องมาทำร้ายลูกก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน นะหรือว่าสัญชาตญาณของหมาป่ามันต้องเป็นอย่างนี้ แล้วทำไมจงใจทำร้ายเฉพาะลูกตัวเอง นะนี่ไม่เข้าใจ ไม่จบเท่านั้นครับพี่น้อง พ่อ ไอ้พระเอกนี่ก็คือเป็นหมาป่าเต็มตัว ต้องออกไปไม่งั้นจะทำร้ายลูกเมีย ออกไปข้างนอก พอออกไปปุ๊บ หมาป่ามันเต็มอ่ะ มันเห็นหมดมันหอนมันอะไร คือเป็น 100% แล้ว ทีนี้สัญชาตญาณดิบมันคือหาอาหาร ที่ใกล้ที่สุดก็คือลูกเมียทีนี้ไม่คิดแล้ว ไปหาลูกเมีย แต่ในความคิดผมเขาน่าจะไปหาลูกเมียเพื่อที่จะ สื่อสารเฉยๆ เพื่อที่จะไปหาแบบปลอดภัยไหมอะไรเฉยๆในความคิดผมนะ แต่เมียไม่คิดอย่างนั้น เมียเห็นความแบบ ดุร้าย ก็เลยหาวิธีทำร้ายเขา สร้างกับดัก นะกับดักที่มันหนีบขา นะหนีบได้นะ หนีเข้าป่าไปเมียก็ลูกเมียก็วิ่งหนีเข้าป่า ไอ้ ผัวก็ตามไป นะครับแต่เขาหลุดจากกับดักได้ยังไงเขากัดครับกัดขาขาดเลย แต่ว่าอย่าลืมว่าหมาเนี่ยเวลามันเดินมันเดินสี่เท้า ขาขาดข้างหนึ่งมันวิ่งได้สบาย อย่างเร็วด้วย พอไปถึงที่ขัดห้างพี่น้อง นางเอกกะจะขึ้นไปในนั้น มองไปทางขวามือ เห็นตรงที่รถมันวิ่งถล่มลงมา ที่รถชนแล้วมัน ตกหน้าผาลงมา เห็นศพของเพื่อนพระเอกตรงนั้น เอาละตอนนี้ผมเริ่มตะขิดตะขวงใจแล้ว เมื่อกี้มันขับรถไปสักไกลเลย จาก ตรงห้างเนี่ย พอ ขับรถไปใกล้จะถึงบ้าน พอรถตกหน้าผามาทำไมอยู่ติดๆกับห้างเลย นี่คือผมว่าถ้ามีใครทำคลิปจับผิดหนังตรงนี้เอาไปผิดจับผิดได้เลย นะ แต่ว่าไม่อันนั้นไม่สำคัญ เราทิ้งไปก่อน เจอศพเพื่อนมัน มีปืน เอาปืนไป นะปืนแล้วก็วิ่งขึ้นห้าง ตอนนั้นพอดีเช้า นะพระเอกก็ ปีนขึ้นมา เมื่อมันเช้าเนี่ย เหมือนกับความดุร้ายมันจะลดลงมันจะกลับมาเป็นคนเหมือนเป็นอย่างนั้นนะ ขึ้นไปนะนางเอกก็ไอ้เมียมันก็จับปืนเล็งไว้ นั่นโผล่มายิง แต่พอโผล่ขึ้นมาไม่กล้ายิง เพราะมันเป็นสามีตัวเองและกำลังจะเปลี่ยนร่าง เป็นคนปกติไม่กล้ายิง นะ ไอ้ผัวก็มองจ้องและไม่ดูแล้วด้วยแต่มองที่ลูก ลูกเป็นคนที่อ่านใจคนได้ นะ พ่อบอกเสมอว่าลูกนี่อ่านใจคนได้ ก็เลยจ้องที่ลูก ลูกก็จ้องตาม จ้องตาม แล้วก็บอกแม่ว่า พ่อบอกว่าเรื่องนี้ต้องจบที่พ่อ แค่นี้เราก็รู้เลยว่า ลูก จะให้แม่ยิงเลย พ่อก็ต้องการจะตายแล้วก็ให้สัตว์ตัวนี้มันหายไปเลย เพราะเขาเป็นตัวสุดท้ายอยู่แล้ว ก็ คือเขาจะกัดกับคนที่ติดเชื้อมาแล้วก็กัดทิ้งตายมันก็เหลือเป็นเหลือตัวหนึ่งตลอด เมียก็ไม่ลังเลขณะที่กำลัง ผัวก็อยากจะให้เมียยิงเมียก็ ลังเลตอนแรกนะ ผัวก็ทำเป็นดุร้ายตะคอกคำรามใส่เมียก็ยิงเลยเข้าหน้าอก เข้าหัวใจเลย ตาย จบ นะครับ เรื่องนี้เขาสร้างให้มันจบเลย เรานึกว่าเฮ้ยทำภาคต่อได้สบายเลยใครที่หวังว่าจะมี อะไรอะ Monster Universe เนี่ย เป็นไปไม่ได้แล้วเพราะมันตายแล้ว นะไม่มีภาคต่อแน่นอน หรือ อาจจะมีรุ่นนู่นตัวต้นฉบับมันอาจจะยังไม่ตายก็ได้ถ้าจะทำ นะครับ เรื่องนี้ ผม ดูแล้วเพลินดี รู้สึกว่า มันให้รสชาติใหม่ที่เป็น หนังไม่ยาวอะ เรื่อยๆแล้วมัน slow burn ด้วยนะ แต่ว่ามันระทึกตลอดระทึกแบบ slow burn แบบเบาๆ คือหนังนี่ตั้งแต่เปิดเรื่องเลย ไม่ให้เราผ่อนคลายเลย ผ่อนเฉพาะตอนที่พระเอกอยู่ในเมือง พอกลับเข้ามาบ้านเนี่ย โอ้โหระทึกตลอดเลยครับจนจบเรื่อง หนังใช้เวลาแค่คืนเดียว นะ สนุกพี่น้อง รู้สึกว่าสัปดาห์นี้จะเหลือน้อยและรอบนะเพราะมันเข้าแต่สัปดาห์ที่แล้ว นะใครจะดูต้องรีบไปดูเลย นะ เหลือรอบน้อยแล้วโรงใหญ่น่าจะยังอยู่ ให้คะแนนเรื่องนี้ผมให้8/10 ถือว่าชอบ อาจจะติดตรงไหนติดตรง อันนี้แหละมันทำให้เราจับผิดได้เนี่ย นะรถขับไปตั้งนานนาน ตกลงมากลับมาอยู่ที่บ้านเหมือนเดิม มาอยู่ที่บ้านห้างเหมือนเดิม โอ้ อันนี้ตะกิดตะหวงใจ ผลงานกำกับของลีแวเนล ซึ่งกำกับเรื่อง Invisible Man มนุษย์ล่องหนนะ ยังเจ๋งเหมือนเดิมไอ้คนนี้นี่ต้องเป็นราชาหนังสยองขวัญแล้ว กำกับหนังสยองขวัญได้เยี่ยมมาก นะครับ อ่ะเรื่องนี้ถือว่า เล่าแบบ spoil รีวิวหนังแบบมี spoil แล้วกัน นะครับ ถึง spoil ก็สนุกพี่น้องไปดูเลย นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามฤทธิ์ผู้ไทยใจบันเทิงด้วยสวัสดีครับ